ทำอะไรอ่ะเข้าครัวเหรอ
พี่ธีร์ทำกับข้าวครับ พี่ธีร์ทำไข่ดาวแล้วค่ะเอาให้พ่อกินปึ้งเอาใส่จานหยิบจาน
อ่ะให้พ่อกินหน่อย
สนใจใยดี สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Beam Oil Channel เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มาเปิดคลิปคนเดียว ก็คือเป็นการจัดงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่บ้านของน้องบัวนะคะ เราก็จะมีการซื้อของขวัญมานะคะกดไว้ว่ามินิมัมที่จะซื้อของมาจับก็คือ 2,500 บาทนะคะ เราไปดูการซื้อของของมามีและพ่อๆกันเลยดีกว่าค่ะ
โหกระเป๋าเท่าไหร่วะเนี่ย
12,700 อุ้ยเกินมานิดเดียวเอง
เกินมา 10,000
เกินมา 10,000 ใช่เรามีบัตรเครดิตเรารูดได้ ว่าเราจะต้องหาของที่คนที่ได้รับไปอ่ะเขาจะต้องแบบดีใจ ซึ่งเราเจอตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่เราอ่ะเคยใช้ เราดูเป็น choice ไว้ติ๊กไว้ในใจก่อนว่าจะเป็นตัวนี้ที่เราจะเอาไปจับฉลากแต่มันก็ยังไม่ cover ที่น้องบัวตั้งเกณฑ์เอาไว้ เราจะต้องหาของให้มันครบมูลค่านะคะ คนที่ได้ของเราจะต้องได้ประโยชน์ แล้วก็สวย หรือเราจะซื้อเป็นเซตไปเลยให้จบ
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรอยู่แล้วนี่มันเป็นของเธอ
หรือว่าเราจะซื้อน้ำตบ SK2 เลอค่า ดูเหมือนเป็นแบบว่า limited edition หรอ คือถ้าเขาตั้งงบสัก 20,000 นะ เราจะไม่คิดเยอะขนาดนี้เลย นี่ตั้งงบน้อยเกินไป น้ำหอม เขาบอกว่า น้ำหอมจะเฮ้ยหอมจริง เฮ้ยเขาบอกว่าน้ำหอมจะมาโลนหอม ไม่เคยมาดมเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ไซส์100 ml อยู่ที่ 5,500 บาท
ถ้าเราซื้ออันนี้ไปจับรางวัลเนี่ย ทุกคนจะต้องรักเรานะ เราบอกเลย
5,500เกินไปเยอะนะ
แต่อันนี้กับโฟมล้างหน้าเอาอะไรดี
ผมล้างหน้า
<laughs>
เราเป็นคนจ่ายอยู่ดีอ่ะ
บ้าเหรอ เราจ่ายเองสิ
ครีมทาหน้า อ๋อไม่ต้องแล้วเพราะว่ามีสุกะเนอะ
เรามีชูกะครีมบำรุงผิว เราไว้ใจชูกะคอลลาเจนเซรั่มนะคะ แล้วก็ยูกะชูกะ UV Perfect Protection
เราคิดค่า tie-in นะที่รัก
นี่อันนี้ English Pear แนะนำหอมน่ารัก หอมแบบคุณหนูผู้ดีแพงอะ มหาเศรษฐี <laughs> เราก็ลื่นไหลมาจนถึงเครื่องประดับ สังเกตดูอะในบ้านไม่มีใครใส่เครื่องประดับเลย ซึ่งถ้าสมมติคนอื่นได้ไปก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ประโยชน์จากเขาหรือเปล่า นี่ไงนี่กำไรเปล่าๆนะ 3,200 ซึ่งตอนที่ออยใช้นะออยก็เริ่มต้นจากกำไรอันเดียวเนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นก็คือลูกหลานออกมาเต็มข้อมือไปหมด
มันจะถึงเหรอ2,500
ก็นี่ไงราคาเคม 2,900 แต่เราซื้อจริงๆ <laughs> เป๋าเดินทางไปเลย Hand carry
เพอเจอร์แล้วที่รัก
5,900
อันนั้นแหละ2,580
ถ้าเธอเห็นเราเป็นคนยังไงเนี่ย เขาให้ซื้อไปของไปจับฉลาก
อยากได้เองที่รักซื้อให้หน่อย
ก็นี่ไงไปจับฉลาก
มันไม่ถึง
แต่เราคิดว่าที่บ้านเธอไม่น่าจะปลื้มกับผ้าห่ม
เออ อ่ะตัดสินใจได้ยัง
ตัดสินใจได้ละ
ป่ะ
เราจะมอบ ความหอมสะอาดให้กับทุกคน
เดี๋ยวไปดูว่าเราจะมอบอะไรความหอมสะอาด
ส่วนของบีมก็คือจะมอบความร่ำรวย
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ของเราตัดไปดูตอนจับรางวัล
โอเค เราไปดูการซื้อของกันเรียบร้อยนะคะ และพ่อ ก็ยังหลับ เราจะซูมเข้าไป
เวลา เวลา ได้ถ่ายไปทำอะไร
ทำงานไง
ใส่รองเท้านั่งดีๆนั่งดีๆ
หมูใส่ให้หน่อยครับอ้าว พี่ธีนั่งก่อน ใส
โอ้โห
่
ปู่มันก็ ตาดี ขาของมันหรือเปล่าวะทำไมนะดูขามันก็เริ่มเทิมเลย
ขามันขาใหญ่อยู่แล้วพ่อ
อ้าวเรายืนขึ้น
โอเคยืน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิ
ปา
ก่อนมื้อเย็นของเด็กๆก็คือให้มาเดินเล่นก่อน
ขอพ่อขอพ่อ
ทำปากจับแจ๊บแล้ว
พ่อขอพ่ออ๋อคุณครับ
No
ไม่เอาลูกมันไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวนะถึงมันจะกรอบ
ปลอดภัยที่สุด
ป่าไปดูไก่กันดีกว่านู่นพี่ธีไปดูไก่แล้วนู่น
โอ้ทำไมเขานอน
ของชิ้นแรก นี่อะไรอ่ะ
อีกัวน่า
โอ้ยกัวน่าฮะ นี่มาดูไก่กันออกไข่ให้เรากินไงลูก ฮะโอ้ เด็กๆมากันเต็มแล้ว
น้องพี่หนูนั่งค่ะ
อันนี้โดนอะไรหรอพี่
โดนพี่กัด
จริงปะ
จริง
เออก็ว่ามันเป็นรอยฟันเนาะ
โดนสองแผลเลยแล้วฝั่งนี้ยังไม่หาย
เหรอ อ๋อ
รอยฟัน
พี่ทีนี่คือเป็นอาทิตย์แล้วนะ
พิธี
ไม่มองเลย
เด็กๆไม่เข้าใจว่าการนั่งกินข้าวชมวิวแบบนี้ มันดีแค่ไหน
กินข้าวก่อนโหนี่มันเยอะมากเลยนะ
ตัดเล็บไหม
ข้าวกับผัดผักแล้วก็มีไข่เจียวข้างบน
อุดมไปด้วยสารอาหาร
นาวี
จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ
ถ่ายดิ
โอ้โหมิเลนดูน้องสิน้องกินน้ำมัมเลย
อ้าม อะไร มิลินมิลินมา
เอาเขาอ้าปากแล้วเขาอ้าปากแล้ว
ว้าว
ไม่กัดแขนตัวเอง
ดูทีแบบไอ้นี่กว่านะกินแบบฟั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 บ
กินดีกว่า
อ้ำ อ้ำ
เก่งตบมือ
เย้
เนอะไงล่ะไงล่ะใช่
มีซาวแทร็ก
อ้าม
ไม่ อ้ามน้องพี่โชว์เร็วอ้าม
โอ้โห
เดี๋ยวมันมีให้มีให้มีให้ น้องพี่ด้วยน้องพี่หัวเราะกัน
พิธีกินหมดแล้วนะครับ
โอ้โหกินน้ำเก่งกว่ามิลินเยอะเลย
ฝั่งไหนลูก
มีอะไรอะคะ เขาไปจับฉลากกันแล้วนะน้องพี
ปะไปดูจับฉลากกันดีกว่าน้องพี ไหนไปดูซิว่าของการจับฉลากมีอะไรบ้าง
อันนี้ของออย
เต้นเต้นเต้น
โอ้โห
นี่ของออยอ้าวอันนี้พี่เห็นวางอยู่บนโต๊ะตั้งหลายวันแล้วนะ
เออนั่นดิ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น mock up ค่ะกล่องนั้นเป็น mock up นะคะ
ของพี่บีม
ฮะ เดี๋ยวก่อนอันนั้นคืออะไรคะ
เจเลโก
คือประเด็นคือเป็นกล่อง mock up อีกต่างหากไม่มีของใดๆอยู่ข้างในตอนนี้
เจเลโก Double Twin
ใช่ค่ะเรากำลังจะผลิตในเร็วๆนี้นะคะใกล้ออกจำหน่าย
ใช่แล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจเลโกนะครับทานทุกวันผิวสวยแก้มชมพูเด้ง
อร่อยด้วย
และอยากบอกว่าตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะครับผม
เข้าปากใครนี้นะคะ
เร็วๆนี้นะฮะ เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แต่
จะเปิดตัว
เดี๋ยวก่อนอันนี้
แล้วเราก็เลย
ไม่ใช่
อันนี้มีมูลค่าเยอะมากเกิน 2,500 แน่นอนก็เลยเอามาจับฉลาก ด้วย
เดี๋ยวต้องโดนไล่ออกจากบ้านแล้วนะคะ
มูลค่าของเท่าไหร่
มูลค่าของในวันนี้ 2,500 บาท
ห้ามต่ำกว่า 2,500 บาท
ห้ามต่ำแต่บอกเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้เท่าไหร่ราคาขาย
ว่าของบัวเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายแต่ดู อุ้ยลูกพี่ค่ะ
ดึงของใครมาเนี่ยน้องพีอื้อแน่เลยน้องพีไปล้างก้นก่อนลูกป่ะเดี๋ยวพาน้องพีไปล้างก้นก่อน
อลังการใช้พิสูจน์ละคะ
เอายังไงดี
วุ่นวายจังเลย
แม่ก็ยังอีกหลังอยู่
อันนี้ของแม่ใช่ไหมออโรล่าอันนี้ของใคร
ได้รับรองฟินฟิน
วิน
ของโบ๊ทเอง ซุปเปอร์ได
ฟินแน่นอนอันนี้
อ่ะไหนฉลากอยู่ที่ไหนทำฉลากยังเนี่ย
ทำแล้ว
ไหนฉลากอยู่ไหนอ่ะ นี่คือฉลาก
นี่คือฉลากนะคะ
แล้วก็จับได้ใครคนนั้นก็เป็นคนจับต่อดีไหม
ใช่ใช่อ่ะ พ่อได้เบอร์5ค่ะ
เบอร์ 5
เบอร์5หายห่วง
โอเคเบอร์ 5
เดี๋ยวเราค่อยแกะพร้อมกันโอเคป่ะ
ไม่แกะเลยต่อหน้าตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลยเหรอ
3,500
อะไรอ่ะทอดถิงสิ
อะไรอ่ะ
UV กล่องอบ UV ฆ่าเชื้อโรค
ว้า
สมแล้วนะคะที่เป็นคุณหมอนะคะให้ของที่มีประโยชน์มากๆค่ะ
วมีประโยชน์นะมีประโยชน์ มีประโยชน์
มาหรือเปล่าคุณหมอ
หรือเปล่า
2,500 ไล่ออกจากบ้านเช่นกันนะคะวันนี้
คือมูลค่า
ไงอ่ะ
2,500 จริงแต่ซื้อมามันทำโปรโมชั่นอยู่เหลือ 1,500
นั่นไง แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
2
เบอร์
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 อ้าว
2
2
น้อง
ได้ของน้องบัว
2
บัว
เองน้องบัวบอกเลยว่าพี่แอมอ่ะโชคดีมากนะ
โอ้โห
ผ้าขนหนู 1,800
กินเห็ดเพื่อสุขภาพ
อะไรอ่ะ
เห็ดโคนค่ะต้นนี้แบบว่าใหญ่เท่านิ้วโป้งนะคะ
อ๋อเตรียมจะถีบ
นี่ การที่ได้เห็ดโคนเป็นไงบ้างคะงง
บัวนึกว่ามันคือถังเช่านะเนี่ย ถังเช่าเหรอ อ้าวออกจากบ้านไปออกจากบ้านไป
เดี๋ยวสิ ล้อเล่นเดี๋ยวมีของเจนนี้แบบแกล้งเล่นเฉยๆโถแทนว้า
เดี๋ยว
ว
แหมเห็นถุงชาแนลเจ้ก็เลยไปถอยดีออมาเหรอ
เปล่าอันนี้จริงคิดไว้แล้วเปิดมาเป็นน้ำยำให้กินคู่กับเห็ดแบบนี้นะคะ
น้ำยำเห็ด
เย็นเย็นเย็น
ทีมโฟมค่ะทาไปแล้วหน้าเปล่งปลั่งเป็นประกายแน่นอน
ครีมพันปี มันไม่ได้อยู่ที่ราคา
เดินเลย
มันอยู่ที่คุณภาพของ เดี๋ยวดูของพี่โบ๊ทดีกว่า
เดี๋ยวน้องว่าจะตอน
กางเกงในสองโหล
รู้เลยแหละว่าเธอได้มาฟรี
บ้าไม่ใช่
เขาส่งมาให้หรือเปล่า
เพิ่งไปซื้อบินอยู่ในกระเป๋า
บล็อกเกอร์
อ่ะน้องบัวจับพี่ต้องเป็นคนถือสิ
โอเค เบอร์
เบอร์ 7เบอร์ 7เบอร์ 7
7
เบอร์ 7มา ได้ของเรา
นี่ของพี่บีม
เบอร์ 7 เบอร์ 7
ออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยออกไปเลย
เบอร์ 7
คอลลาเจนนะคะซึ่งแบบดีกับผิวหน้ามากๆนะคะนี่คือลองกินแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งไปทำกับข้าวมาก็หน้ามันนิดนึงเนาะ
ถุงพลาสติก
อะไรวะ โอ้โห เฮ้ย
อุ้ย
ว้าว เฮ้ยสมฐานะอ่ะ
กระทิงไฟ
ว้า
กระทิงทอง
ว้าวว้าวว้าว
ไหนขอดูหน่อยก็ไม่กระทิงตัวเล็กจัง
อย่าหายใจด้วยเดี๋ยวหาย อย่าปลุกน้องอย่าปลุกน้องเดี๋ยวมันขวิดเดี๋ยวมันขวิด
เออจริงด้วย
มา
จับเลยลูกจับเลยลูกใบนี้
ใบนี้แหละ
แกะเลยเบอร์ 4
พัดลมไฟฟ้า
พัดลมไฟฟ้า ทีฟาวหนีทีฟาวไม่พ้น
อะไรอ่ะ
โอ้ยสุดยอดจริงเลย นี่มันคืออะไรที่ตรวจวัดอุณหภูมิเหรอ
ไม่ใช่เป็นไรเตารีด
เตารีดไอ้น้ำ
บ้านี่มันฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะ ดูดิ ถ้าพ่นไว้ 40 วินาทีโควิดตาย
ไปต่างจังหวัดไม่รีบผ้าหรอกไอ้บ้า
พี่เบียร์ตาพี่เบียร์แล้ว
ไปเป็นอะไรนะ
เบอร์ 6
ได้ของพี่ตั้มค่ะ
โอ้ยงั้นต้องออกข้างนอกก่อน งั้นเดี๋ยวตั้มจับก่อนเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวเดินออกไปหยิบ
ไม่เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้
อ๋อใช่เบอร์ 8
งั้นก็ต้องพี่ออยดิได้กางเกงในบอส
อย่างน้อยกล่องถุงนี่ก็ราคาแพงละ
เอาถุงปี
อย่างน้อยถุงเอาไปเคลือบพลาสติกนะ โอ้ ในถุงมีถุงอีก
ไหนนี่เหรอผัวใช้ได้
อะไร
อันนี้เมียใช้ดีไงผัวใช้ได้นี้
อะไรอ่ะ
น้องบัวได้ด้วย
โฟมล้างหน้า อันนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่เลิศมากมากนะคะ
ชาแนลต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ
เข้าทางนี้นะ
อ้าวเช็คของขวัญ
เย้
อ้าว ให้แล้วเหรอ
แกะเลยแกะเลย
ให้แล้ว
Gift voucher has
อ๋อ
และประเด็นคือมูลค่าเท่าไหร่คะพี่เบียร์บอกมาค่ะมูลค่าเท่าไหร่คะ
5,000
ว้าว
แปลว่าตอนนี้เราเปลี่ยนกฎใหม่หลังจากนี้คือใครมาจับแล้วรางวัลต่ำสุดต้องเลี้ยงข้าวมื้อถัดไปนะ
ใช่
จริงๆมันถึงจะแฟร์
เมื่อกี้ทองพี่บีไม่ต้อง30,000
จริงเหรอวะเล็บเท่าขี้ตาหน้านะ
ฉันได้อันนี้แน่นอน
ได้กางเกงใน
โอ้ยเธอต้องจับให้ได้นะ
ไม่จกตาแล้วค่ะ
อะไรได้ที่หนึ่ง อ้าวไอ้โบ๊ทได้ของตัวเองเหรอ
สลับกับพี่ออยจบ
ไอ้โบ๊ทมึงเอาเตารีดผ้าไปเถอะ
เฮ้ยเราเล่นเพื่อความสนุกเรา ไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจริง
ผลประโยชน์ไม่เกี่ยวข้องได้ไงวะนี่ออโรรานะเว้ย
เพราะงั้นโบ๊ทจะเอาอันนี้เอง แล้วก็กางเกงในให้บีม
ผ้าขนหนูหรือเปล่า
ผ้าขนหนู
เสื้อ
แลกกับบัวหนูไหมอ่ะ
บ้าเหรอ บัวพี่บีมบัวพันด้วย
อยากได้ซุปเปอร์ไดอ่ะ
ว้าวเป็นทองจริงๆด้วย1 สลึง
โอ้โหสนุกมากเลยเด้อ ปิดคลิปแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามดูพวกเรา
เบอร์นมให้ลูก
โอเคเบอร์นมให้ลูกก่อนอ่ะติดตามพวกเรามาจนกระทั่งเราพาลูกไปอาบน้ำแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะขอตัวพาน้องพีไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรา Beam Oil Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บายจุ๊บ